ความหมายของการประกอบอาหาร หมายถึง การทำอาหารให้สุกด้วยความร้อน เพื่อทำให้อาหารมีคุณสมบัติเหมาะสม และมีคุณค่าแก่การบริโภค โดยวิธีการต่างๆ เช่น การต้ม การผัด การปิ้ง ย่าง การเผา การนึ่ง การตุ๋น เป็นต้น อาหารที่สุกจะมีคุณค่าต่อผู้บริโภคมากหรือน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารนั้นๆ และวิธีการปรุงอาหาร อาหารที่ปรุงสุกแล้วเมื่อรับประทานเข้าไปก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต การปรุงอาหารมีวิธีการหลายวิธีด้วยกัน เช่น การลวก การลวกเป็นการทำให้อาหารสุกหรือทำให้หมดกลิ่นที่ไม่ต้องการ โดยใส่อาหารลงไปในน้ำเดือด เมื่ออาหารเปลี่ยนสีให้ตักขึ้น การรวน เป็นการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมันหรือน้ำปริมาณน้อย โดยใส่อาหารลงไปในน้ำมันหรือน้ำร้อนในกระทะ คนพอให้สุกแล้วตักขึ้น อย่างเช่นการรวนหมู การต้ม เป็นการทำให้อาหารสุก โดยนำอาหารใส่หม้อพร้อมกับน้ำแล้วตั้งไฟให้เดือด การนึ่ง เป็นการทำให้อาหารสุก โดยนำอาหารวางบนลังถึง เหนือหม้อน้ำที่มีน้ำเดือด แล้วปิดฝาครอบไม่ให้ไอน้ำออก การตุ๋น เป็นการทำให้อาหารสุกจนเปื่อยนุ่ม โดยการนำอาหารใส่ภาชนะตั้งไฟ หรือเหนือภาชนะอีกใบหนึ่งที่มีน้ำเดือดและมีฝาปิด ซึ่งการตุ๋นจะช่วยรักษาคุณประโยชน์ของสารอาหารไว้ได้เกือบครบถ้วนอีกด้วย การปิ้ง เป็นการทำให้อาหารแห้งสุก โดยวางบนตะแกรงเหนือไฟอ่อนๆจนกระทั่งสุก การย่าง เป็นการทำให้อาหารสดสุก โดยวางบนตะแกรงเหนือไฟอ่อนๆจนสุกทั้งข้างนอกและข้างใน การย่างอาหารไทยมักจะห่อด้วยใบไม้หรือฟอยล์อลูมิเนียม ใบไม้ที่ใช้ห่อได้แก่ใบตองและใบเตย การคั่ว เป็นการทำให้อาหารสุกโดยใส่ในกระทะและใช้อุปกรณ์ที่มีด้ามถือ เช่น ทัพพี ตะหลิว เขี่ยคนอาหารกลับไปกลับมาจนสุกหรือเกรียมกรอบตามต้องการ การเจียว เป็นการทำให้อาหารที่ละเอียดหรือเป็นฝอยสุกหรือกรอบด้วยน้ำมัน โดยตักน้ำมันใส่กระทะแล้วใส่อาหารลงไป คนเรื่อยๆจนสุกตามต้องการ การทอด เป็นการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมัน โดยตักน้ำมันใส่กระทะ ตั้งไฟให้ร้อน แล้วใส่อาหารลงไป พอเหลืองหรือสุก ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน การจี่ เป็นการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมัน โดยตั้งกระทะบนไฟ แล้วทาน้ำมันในปริมาณน้อยให้ทั่วกระทะ แล้วใส่อาหารนั้นนาบบนกระทะ กลับไปกลับมาจนสุก มักใช้กับขนม เช่น ขนมแป้งจี่ ขนมบ้าบิ่น เป็นต้น การผัด เป็นการทำให้อาหารชนิดเดียวหรือหลายชนิดสุกรวมกันเป็นอาหารชนิดเดียว และมีรสชาติอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยใส่อาหารลงในน้ำมันหรือกะทิร้อนๆ แล้วผัดกลับไปกลับมาจนกระทั่งสุก การหุง เป็นการทำให้อาหารสุกโดยนำอาหารใส่หม้อพร้อมกับน้ำ เมื่อสุกรินน้ำออกให้หมดแล้วตั้งไฟต่อไปจนสุก หรือใส่น้ำพร้อมอาหารให้พอเหมาะ ซึ่งเมื่อน้ำแห้งอาหารจะสุกพอดีโดยไม่ต้องรินน้ำออก ภาระงานในวันนี้ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน โดยให้นักเรียนลอกโจทย์ลงในสมุดและเขียนคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวตามตัวอย่างนะคะ